สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไม่ได้เข้าสวนหลายวัน หลายวัน โอ้ หลายวันมากเลยนะเนี่ย เนี่ยมาสำรวจสวนกัน นี่ อันนี้ โอ้ มะระ มะระนี่ โห เนี่ย ได้กี่เม็ดเนี่ย 4-5 เม็ดมั้ง แต่ขี้นกเม็ดเยอะอยู่ แตงกวาก็เหลือ ได้กินมาเรื่อยๆ เนาะ นี่ทางนี้ นี่ ถ้าเราไม่เก็บมันก็ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ แรดิชยายเอามาโรยๆ ทิ้งไว้ สำรวจสวนกันนะคะ พี่จะปลูกไว้ปลูกผักเนี่ย ดีกว่าทิ้งเฉยๆ ตู้เก่า ปีนี้เอา อุ้ย เปียก ลืมเก็บ หาเอ้ย เดี๋ยว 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 มาเก็บก่อนเนี่ย เมล็ดมะระ เมล็ดแรดิชลืม ฝนตก มาก่อน โอ้ย Vergessen. Nass. Scheiße. นี่ ได้แค่นี้ มะระจีน กี่เม็ดไม่รู้ อันนี้มะระขี้นกนี่ อันนี้แรดิช นี่ แต่แปลกเนาะเพื่อนๆ ตรงที่ใบเยอะๆ มันไม่ติดลูก นี่ เยอะเลยนะคะ ฟักแม้ว ตอนแรกว่าไม่มีลูก แต่โห พอมีลูกมาโต โตไวไวเนาะ ส่วนมากมันจะไปติดไอ้ที่เดียวๆ ทางโน้น ไม่เป็นไรหรอก ยายไม่ต้องการเยอะหรอก ไม่ค่อยมีใครกิน แฟนยายไม่ชอบกิน นี่เด็ดๆ ยอดมันไปต้มจืด ลูกกินยอดดูนี่ ผลไม้ก็ร่วงเต็มเลยนี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นโน้น เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ ลมดี ดูเอาค่ะ ดูเอา <laughs> ลมแรง แล้วมันก็ร่วงอีก ก็ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้กินหมดเนาะ ร่วงมั่งนกมั่ง ดูสิคุณผู้ สวยสวย เอ้ย ซื้อบ้านเรา 30-40 บาทเนี่ย เสียดายเนาะ อันนี้ก็คนละสายพันธุ์กัน นี่เดี๋ยวยายจะพามาดูลูกเดียวๆ ฟักแม้ว นี่ <laughs> ได้กินนะ พอกินพอตำแล้วนี่ อันเดียวๆ เดียวๆ นี่มันแบบ มันไม่มีคนแย่งมันเนาะ มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ <laughs> อันนี้จะมีเมล็ดให้เราหรือเปล่าเนาะ อันลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์นี่ นี่ดู <laughs> มา มาตะมุตะมิ <laughs> ดูดิ เนื้อมันจะตันมากเลยนะ เขาเรียกอะไรนะ ฟักเวียดนาม จริงๆ จะมาบอกแล้ว ตั้งใจจะมาเก็บไข่กับขุดมันฝรั่ง แต่ว่าเดี๋ยวคอยชมสวนก่อน ถั่วเราหมดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวจะเก็บพวกนี้ เอาเมล็ดมันนี่ ถั่วเวียดนาม ถั่วไทย นี่พันธุ์นี้ โอ้ พันธุ์นี้หวานอร่อยมาก แต่ปลูกช้า มันหนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ มันช้าออกลูก แต่ต้นใหญ่สมบูรณ์มากเลยนี่ ตอนแรกยายบอกว่า โอ๊ย ไม่ปลูกหรอกอันเนี้ย พอได้กินมันหวานอร่อยมากเลย แต่ไม่ค่อยมีลูก นี่ ก็เลยเนี่ย ดูฝักนี่ นี่เม็ดสองอันนะมั้งนี่ มันแบบว่ามันพรวพรว มันลูกใหญ่ มันเม็ด ไอ้ฝักใหญ่ แต่ว่าหวานหวาน แต่ไม่ค่อยออกฝักอะนะ นี่ ต้นหนึ่งมีอยู่แค่ไม่กี่อันนี่ แต่ว่าต้นใหญ่ใหญ่นี่ ตอนแรกว่าจะไม่ปลูก มันไม่ค่อยดกอะเนาะ แต่ว่ามันอร่อย ก็เลยเก็บไว้เนี่ย สามอันนี่ มันช้ามากเลย นี่อันเขียวนี่ อันเขียว ไหนล่ะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บเอาเมล็ดอีกนี่ เก็บเอาเมล็ดอีก อากาศเริ่มหนาวแล้ว พริกคนอื่นเขาแดงหมดแล้วนี่ ของยาย อื้อหือ สวยมากเลย ดูสิเพื่อนๆ ดอกพริกนะ ไม่ต้องทำอะไรหรอก ดอกพริกไม่ต้องพูดถึง แต่ว่ามันแดงช้า ดูมะเขือ <laughs> มะเขือไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ตอนนั้นที่ยายถ่ายให้ดูจะตายแลไม่ตายแล ผลสุดท้ายดูเอานะ เอ๊ะ ไปดูในกระถาง ในกระถางก็เขียวหมดเลย เห็นต้นหนึ่งว่าจะตายต้นไหนวะ นี่ อันนี้ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่อีก มันก็ไม่ทันหนาวแล้วอ่ะเพื่อนๆ ยายก็ปล่อยแล้วแหละ นี่ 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 ต้นนี้ว่าจะตายเนี่ย มันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันไม่ทันหรอก มันหนาวเร็วอ่ะ ปีนี้ อากาศอะไรก็ไม่รู้ นี่ วันนั้นมาถางๆ หน่อย หญ้าออกจากสตรอเบอรี่ เดี๋ยวค่อยมาถาง นี่ดูสิ อันนี้ที่ยาย อันนี้ขุดๆ ถมๆ ทิ้งไว้เลยได้นี่ ไอ้เหลือจากที่เราปลูกตรงนี้ เหลือจากที่เราปลูกตรงนี้ ยายก็เลยเอามาปลูกไว้ในร่อง ไอ้หอม ดูดิ ดูมันดก เผลอๆ พวกนี้แหละ เดี๋ยวปีหน้าจะทำ ยายทำแบบนี้ตลอดแหละ เพราะว่าหอมมันถอนออกไวเนาะ พริกทอดยายสุกแล้วเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ โอ้โห ไปดูผักชีขึ้น นี่ถั่วลันเตาขึ้น <laughs> ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา ตรงนี้ที่เก่าเป็นถั่วลันเตานะ อื้อหือ ดูผักบุ้ง ฝนตก งามจ้ะ <laughs> นี่ ผักชี ผักชีนี่เอาไว้ปีหน้าเลยจ้ะ เอาไงดีวะ ตอนแรกว่าจะเอาสตรอเบอรี่มาปลูก จะเอาสตรอเบอรี่มาปลูกสักร่องหนึ่งตรงนี้ได้พันธุ์มา ดูดิ อันนี้เอาไว้ปีหน้าเลยนะคะ เนี่ย ผักชี เมล็ดของเราเองแหละ ยายเอามาโรยๆ ทิ้งไว้ สวยนะ โอ้โห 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 เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย มันคืออะไร มันคือราสเบอร์รี่จ้า ราสเบอร์รี่นี่ ออกลูกรอบที่สองนะคะ นี่มันมีพันธุ์ออกลูกสองรอบ นี่ นี่ ดูจ้า ดูจ้า ข้าวโพดเอาไว้ทำพันธุ์ ว่าสุกแล้วนี่ ไม่ต้องซื้อข้าวแพง ได้แล้วมั้งนี่ น่าจะได้แล้วเนาะ อันนี้เก็บเอาเมล็ดมันไปไว้ทำขนม ไปดูมะเขือเทศ มะเขือเทศที่ซื้อไปหมดแล้วนี่ เหลือแต่ของเราทีนี้เต็มเลย ของเราสุกไม่ทันหรอกเห็นไหม ถึงไม่อยากเพาะ นี่ยังเขียวอยู่เลย นี่อันนี้สตรอเบอรี่ที่เราปลูกนะคะ ส่วนอันนั้นก็หอมญี่ปุ่น ผักเคล โอ้โห นี่ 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 เดี๋ยวไปฝั่งโน้น ย้อนแสง ย้อนแสง ตอนแรกว่าไม่ดก ไม่ดกนี่ ของเราเองนะคะ นี่ เพาะเมล็ด เพาะเมล็ดเอง โอ้ย นี่หัก ไม่ได้ผูก โอ้ย นี่มันหัก มันดก โอ้ย หักแล้ว เสียดาย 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 โอ้ย หักแล้ว เดี๋ยวหาอะไรมาผูกก่อน นี่ดู นี่ดู อื้อหือ อันใหญ่ โอ้ย นี่ อื้อหือ ชอบแบบไหนก็หามาปลูกเอาเองจ้า เนาะเพื่อนๆ โอ้ ตรงนี้ได้สวยนี่ ตรงนี้สวยมากเลยนี่ ถ่ายรูปหน่อย พาเพื่อนๆ ยายจะไปขุดมันฝรั่งเนาะ โอ้โห สุดยอด พวง